เมื่อวานนี้คุยกับเอ้ยวันนี้ <coughs> วันนี้คุยกับเต๋ามาจี
เพลงอะไรอ่ะ
คุยกับเต๋ามา คนหน้าตาดีเขาอยู่นครปฐมสารยานหมดเลยนะเอาจริงๆอ่ะ มันล็อกนี่วะเขาไหน
เปิดเพลง
เอ๊ะคิดถึงจุงเบ
สวัสดีครับ
ย
ลุงสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นไงบ้างเที่ยวมันไหม
ครับ
เรื่อยๆเลยพี่
โอ้
ตอนนี้คนไม่มีเลย
เจอเรื่องพีคที่สุดในชีวิต
เอาว่าป่ะด็อก
โอ้เจอคนตายต่อหน้าต่อตาครั้งแรกในชีวิต
เอาดี
เขาได้ไม่มีใคร
เรื่องจริง เขาตายต่อหน้าต่อตาเลย
ยังไง
จานบ่นยับเลยวันเนี้ยจานบ่นเกิน
ฮะ
ยังไงอ่ะ
ขี้บ่นน่ะ
เขาประสบอุบัติเหตุ
อะไรอะพูด
ใช่หรอ
ข้างทางใช่ มอเตอร์ไซค์ประสานงานกับรถกระบะ
ไม่แล้วมึงเห็นเลยเหรอ
คนได้ไง
ใช่
เห็นแบบตอนชนอะนะ
โอ้ยเขานอนตายอยู่อะ
อ๋อไม่ใช่ที่ว่าเห็นแบบตอนชนเลย
ไม่แต่มันเป็นภาพที่ติดตาไง
อ๋อไม่เคยเห็นว่ะแบบนั้น
แบบ สาดกระเด็นอะเต็มพื้น
เฮ้ยไอ้ตีพี่เปาบอกว่าเนี่ยจะให้ที่เรา2 ไร่ ก็คือไปเดี๋ยวไปบุกบ้าน
สร้างหมู่บ้าน
ใช่ไม่กูขอซื้อไม่กูแต่กูไม่เอาฟรีไงกูขอซื้อแก40 ล้าน
โอเค
ก็คือคนเนี่ยเพราะว่าไอ้นี่ไงเรามีกัน40 คนก็ขอซื้อแก40 ล้านก็คือ40 ไร่ แล้วเราก็ไปสร้างอยู่กัน
โอเค40 ไร่ทำอะไร
เยอะเยอะเลยเหรอพี่
พี่เปามี 2,000 ไร่อ่ะ
เวอร์
ทั้งเขาใหญ่เลยอ่ะ ก็คือแกนอนลามไปถึงเขาเลยแกบอกจะเปิดสวนสนุก แกจะสร้าง Jurassic World
อันนี้ที่ไร่หรือว่าเลิมเนี่ย
2,000 จุดเหรอ
ไล่ไม่ใช่
เป็นเลิมเนี่ยเป็นเลิมปะเนี่ย
ไล่เป็นไล่
แล้วเขาส่งให้พี่ป่ะพี่ตี
ผมพี่ไม่กล้าว่ะ
พี่เปาอย่าลืมไปนี่ผมนะเมียผมด่าชิบหาย
unblock ให้หน่อยดิ TikTok
โต๊ะนะ
unblock ให้หน่อย TikTok unblock ให้หน่อย
ได้
อะไรวะ เอา TikTok unblock ก่อนไม่เอาอะไอ้เหี้ยละ
อะไร
เปิดมาเป็นกัญชาเงี้ยเปิด
เมาเลยอะ
เมื่อวานนี้เหี้ยแจงมันหนีลบบ่อยไอ้ตีตอนมันไปลบอ่ะไอ้เหี้ยกูหัวร้อนแล้วมันก็ล้อกูไอ้สัตว์ แล้วพี่ร้อนเหรออะไรวะเนี่ยวันตีวะ
โอ้โห
ที่บ้านมีห่อไหมอ่ะ
อ๋อสวัสดี
มีในตู้รถอ่ะ
เบียร์ขอบคุณหน่อยพี่
เขาโดนหอกไล่แทงเอาดาบใหญ่ไล่ตี
ได้ไหมอีกประมาณ5
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรเมากูไปดิ
จัด
ใช่เหรอ
มึงเคยรู้จักหน่วยรบใหม่ปะกูเล่นหอกได้สิกูหยิบกูคว้างหอกหมดแล้วกูหยิบทุกอย่างอยู่บนพื้นอะคว้างใส่แม่งอะ
มานี่
ทั้งโล่ทางเหี้ยอะไรเป็นกัปตันอเมริกาไอ้สัส
กู
เหรอ มันคิดถึงก็อยากเล่นเลยออกเลยปะไปเล่น
เลยปะไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะ
เหี้ยอะไรไม่เอา
นี่มันไอ้นี่นี่หว่าไอติมนี่
มึงแคสป่ะเมื่อกี้
แจ็คของดีอ่ะของมึงอะของดีแน่อะ
ไอ้โจโจโจ
ดีอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ลุงสวัสดีครับลุง
โจอยู่ไหนอะโจไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ตุ้ยนุ้ยของพี่อยู่ไหนวะน้อง
ดีที่สุดอะ
แป๊บนึงเก็บรถก่อน
เฮ้ยผลงานไฟชนะว่ะเยสเยสผลงานไฟชนะว่ะเยส
ใช่เหรอ อันเนี้ยนะ
ผลงานพัฒนาคืออะไรวะ
เยสผลงานไฟชนะเพิ่งเอามาเลยปะเนี่ยเพิ่งเอามาเลยปะ
แต่วันนี้เราได้รัวๆเลยเนี่ย
คืออะไรอะ
เย สทีวีสปอร์ตลงทีวีสปอร์ตมันเอาเยอะจัดมันเอาเยอะจัด
เออเกินไปเปล่าเกินไป
เอ้ยพี่ผมขวานคีผมขวานคีผมขวานคีแค่นี้ผมได้จริงดิจริงดิจริง
อันนี้มีใครจะอุ้มบ้าง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เฮียเอ็กรวยนะเฮียรวยนะเฮียเอ็กแม่งรวยนะไอ้ตีใส่คาทงคาเทียไอ้เฮีย
ไม่ใช่คาเทียรู้
ใช่เหรอใส่คาเทียเลยเหรอ
เออตะปูอ่ะไอ้สัตว์ที่ข้อมืออ่ะเอ็กเอ็ก
ทองลุง
ทองทองก็เฮียแล้ว
โชคหน้าบ้านโชคโชคโชคหน้าบ้าน
คาเทียอ๋อก๊อปคาเทียเหรอทองอ่ะ
ทองครับลุงทอง
ทองลายคาเทีย
ใช่ครับเอาทองทอง
ไม่อันนี้
เรียกอะไรเรียกอะไร
อันนี้เป็นหนาแบบหรือบางอ่ะ
มาก่อน
หนาครับหนา
เอามึงก็ไปกับกูสิเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันกลับไม่ได้แล้วกูจะขับ48กลับไหมล่ะ
เออคาเทีย200,000 240,000
โอเคกูไม่มีเหมือนกัน
คือตกลงมันใส่คาเทียใช่ไหม
คาเทียถ้าไม่ผมถามมันแบบหนาหรือแบบบาง ถ้ามันรู้ว่าแบบหนาหรือแบบบางอะแสดงว่าคาเทียไม่ใช่ทองพี่
อ๋อคือมันใส่คาเทีย
เออ
มันมีตังค์ไอ้เอ็กซ์อะ
พี่เอ็กซ์มึงทำงานอะไรอ่ะมึงแดกเหล้าทุกวันมึงทำงานอะไรวะ
ไม่ได้ทำครับลุง
เอาตังค์ไหนซื้อคาเทียวะไอ้เหี้ย
ขึ้นรถกูยัง
ทำงานอะไรเนี่ยเอาดีๆมึงทำงานอะไรมึงทำงานอะไร
ไม่ได้ทำครับลุง
ไม่มึงทำงานอะไรอยู่บ้านได้เฉยจะมีตังค์อะไรขนาดนั้นไอ้สัตว์แดกเหล้าทุกวันไอ้เหี้ยร้องอยู่บ้านได้เฉย
อยู่บ้านเฉยครับลุง
ทำอะไรเอาทำอะไรทำอะไรทำอะไรเอาดีๆอยากรู้อยากรู้
เทรดเหรียญครับลุง
อุ้ย
มันเข้าโรงนี่
กูก็เคยเทียดเทรด
เทีย
กูเคยเล่นยานล่มไปเลยตอนนั้นน่ะอันนั้นเขาเรียกว่าเทรดป้ายสัตว์
ผมเล่นไอ้เนี่ยคริปโตครับลุง
โอ้ยลงมาแล้วนะ600,000น่ะ
ผมเจ็บอยู่อะตอนเนี้ย
หรอ
เจ็บหนักด้วย
ได้สอนเล่นหน่อยดิแต่ว่าไม่น่า work แล้วนะพี่เปาเนาะ
work ครับลุงตอนนี้ถ้ามีเงิน
ถ้าเล่นได้ถ้าเล่นอ่ะลุงมันก็
ถ้าเรามีทุน
ลุงเปิด 125x อ่ะถ้าเป็นผมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แป๊บ
อันนั้นผมไม่กล้าเล่นอ่ะอันนั้นมันแตกก็คือหายเลยเงินหาย
เดียวรวย แต่คือหมด
เอาดีๆอันนี้คาเทียปลอมคาเทียทองดี
แท้
ทองทองครับลุง
เอาดีๆตอแหล
จริงครับ
กูก็เล่นคาเทียเหมือนกันกูมีเก็บไว้อยู่เอาดีๆตอแหล
ทองครับลุงไม่ตอแหล
เท่าไหร่กี่บาทอ่ะ
ประมาณ3-4 หมื่นเองครับลุง
โอ้ยเฮียอย่างนี้ก็เหมือนใส่คาเทีย250,000อะไรประมาณนี้เลยดิเฮีย rose gold ป่ะ rose gold ป่ะทอง rose gold ป่ะหรือว่า
ไม่ใช่ครับ
yellow gold
ทองธรรมดาเลยลุง
ตอแหลพี่เปาเฮียเชื่อแม่ง
ไม่มันถ่อมตัวเอ็กซ์อ่ะมันไม่ค่อยบอกหรอก
นาฬิกาแม่งใส่อะไรไอ้สัตว์ริชาร์ดมิวอ่ะไอ้เฮียได้รูป
ใช่เหรอใส่ RM เลยเหรอเกินไปเปล่าเอ็กซ์ เฮียกูยังใส่คาเซโออยู่เลยเรือนดำอ่ะซื้อมา490อ่ะ Shopee อ่ะ ไอ้เหี้ย คลาสสิกอ่ะ
โอ้พี่เปาอยากให้ผมพูดผมเข้าบ้านพี่ไปอยากให้ผมพูดเลย
แล้วก็เราก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อมาแล้วกูก็ต้องเก็บอ่ะ
ลุงสวัสดีครับ
แมว
อะไรครับลุงผมไม่มีอะไรลุงโถ
ให้ผมพูดไหม
ต้องมาฮึ
ที่ผมเข้าบ้านพี่อ่ะเอาไหมให้ผมพูดไปพี่ฮะ
ผมไม่มี
ผมมาส่องทุกซอกทุกมุมพี่อย่าไม่เอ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 า
ผมไม่มีอะไรผมไม่มี
ขนาดแค่ชั้นแรกนะพี่ขนาดนั้นอ่ะถ้าชั้นห้องนอนพี่จะขนาดไหนนั่นอ่ะ
ไม่มีโอ้โหลุงก็พูดไป
ใครอยากอุ้มไหมวันนี้อยากไฟอ่ะไปเอามาหลายเคสแล้วเนี่ย
เออเป็นคนรวยเว้ยเฮียเดี๋ยวนี้
ไปไหนอ่ะเอารถไปอุ้มดิ
ไม่มี
อีกคนนึงก็ลูกคนหนูไอ้เหี้ย
มียากันปะ
มีแต่ลูกคนหนู อย่างเงี้ยเวียนไปงานลูกคนหนูเนี่ย มีแต่สุลต่านด้วยไม่ไหวแล้วสุลต่าน สุลต่าน นครสวรรค์อะไรเงี้ย โหระดับเสียเปาพี่เปาแกสุดยอดอยู่นะฮะอย่าพูดเลยระดับนั้นน่ะ เออไปเอารถขึ้นไอ้เหี้ยก่อนไอ้สัส ลุงก็ใช้ย่อยอัพแพททุกอัพก็เฮีย บ้านมันจะสูงนะสุขสันต์วันเกิดครับสุดหล่อต่อยตึง เฮ้ยบอล มึงตีกับเอแซมหรอ
ใช่ครับ
จบยังอ่ะ
จบแล้วครับลุงโดนไป30ครับลุง
โอ้โห รอบเดียวปะ
รอบเดียวเลยครับยังไม่ทันตั้งตัวเลยเขามาบุกเอาในบ้านเลยครับลุง
แล้วเรื่องอะไรกันอ่ะเอแซมน่ะไอ้เหี้ยถ้าเอแซมไม่มีใครทำเหี้ยอะไรสุดนี่เขาไม่เอานะ แสดงว่ามึงต้องไปทำเหี้ยอะไรกับเขาสุดๆ
เหมือนมีน้องผมไปมีปากเสียงกับเขาครับลุง แบบว่าน้องผมมันไปแย่งที่โพเล็กกันอ่ะมันมีช่องที่เข้าได้ช่องเดียวที่รถ300 โลจะถอยเข้าอ่ะ น้องผมมันไม่เข้าก่อนเขาไงแล้วมันเหม่ออยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็แทง แล้วเขา ชุบน้องผมขึ้นมาแล้วมันก็พูดว่าคนในแก๊งผมเนี่ยมันพูดว่าเหตุผลแค่นี้เนี่ยครับแทงผมแบบกวนส้นตีนนะครับลุง นั่นแหละเขาก็เลยเอาเลยครับลุง
แล้วเราสู้ได้ไหม
ไอ้ซิกน้อง
พอไหวไหม
ไฟเดียวเองครับยังไม่รู้เลย
แล้วมันไฟชนะ
ยังไงทรัพยากรก็ไม่ไหวครับ
ไม่แล้วเราไฟชนะไหม
พวกผมยังไม่ทันได้แจกยาชุบครับตอนแรกเกือบจะชนะแล้วแต่เขา reset กันขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เฮียอย่างเอาเนี่ย
ผมเก็บไป7ผมเก็บไป7ลุงผมเก็บไป7
เฮียตีกระจักรพรรดิไอ้บอลนี่ซาดอย่างเอาเลย
ผมยังไม่ไหวเขาหรอกครับลุงจริงๆเขา
ก็รู้แล้ว
แท็กตอนนี้มันต้องขายเท่าไหร่อ่ะลุง
แท็ก
ขายรถกิน
กูตอนไหน
ผมกำลังจะขายรถกินครับ
กูตอนนี้กูเอา5 ล้าน
ฮะลุง
กูรับซื้อ5 ล้านแท็ก
ฮะ
ไม่ก็ตอนนี้ไงก็มึงเอารถมาให้กูมึงได้เงินเลยไม่ต้องเสียเวลาโพสต์ขายไง
โอ้โห
กูรับซื้อของร้อนไงบอลก็เดี๋ยวก็คือกูเป็นพ่อค้ากูรับของมึงมายังไงกูก็ต้องไปขายต่ออีกเวลาเสียเวลาโพสต์ไหนจะเครดิตอีก
แต่งเต็มจูนลุงด้วยนะแท็กเนี้ย
5 ล้านไง แต่ว่าขอ
ได้5 ล้านเลยเหรอลุงมากกว่านี้ได้ไหมลุง
ขอจ่ายเป็นงวดได้ไหมสัก5 เดือนตอนนี้เดือนแรกเดี๋ยวจ่าย500,000ก่อน
ลุงตอนนี้ผมไม่มีอะไรสักอย่างแล้วลุงให้ผมไปขับรถอะไรอ่ะครับ
ไม่มีกูไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ขายได้วันละ10 ล้านอ่ะ
สู้นะครับลุงผมมีแก๊งที่เป็นรถแมปแล้วผมกะจะไปเคาะอยู่พอดีเลย
ใช่หรอ
ใช่ครับลุงผมจะเริ่มออกรถออกลายแล้วคิดถึงสมัยก่อนนะ
มึง
ดูตัวเองแล้ว
หาแก๊งที่ไม่ได้อยู่ในอ้อมอกของจักรพรรดิ
พี่โบโดนพี่โจ
ถ้าเป็นแก๊งที่อยู่ในอ้อมอกแล้วผมไปทำอย่างนั้นนะครับ
โไม่ถ้ามันไม่มีอยู่ในอ้อมอกมึงจะเรียกพันล้านก็ได้บอล
จชุบผม
แล้วมันอยู่ในอ้อมอกแล้วผมไปทำอาจารย์พัฒน์มีทำอะไรผมได้ไหม
ทำไม่ได้นอกจากจะเรียกเหมือนที่กูเรียกเหมือนที่กูทำกับมึงไงมึงจำไม่ได้หรอ ก็แค่นั้นเองหน้าที่ของพวกกูอ่ะ
ก็คือจักรพรรดิไม่ได้ยุ่งใช่ไหมแค่ไก่เกลี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ตอนสุดท้ายไงก็จำไม่ได้หรอที่กูไก่เกลี่ยให้มึงว่านู่นนี่นั่นอ่ะ ก็แค่มีหน้าที่แค่นั้นมึงจะซื้อเรื่องโง่ๆที่อะไรก็เรื่องของมึง
ได้ครับลุง เจอนะครับลุงเดี๋ยวผมไปติดตามขอบจอลุงครับครับ
ขอโทษทีหากกีฬาชันแม่งแรงจัดตรงนี้ อ่ะ จะไปเอารถกับเอกก่อนนี้โอ้ยไม่มีอาหาร อันนี้เหินใหม่เหินใหม่เจอเหินใหม่มาไม่ใช่ กูล้อเล่น อุ้ยที่ปั๊มอยู่ตรงนี้ เย้าเนี่ยเหินใหม่ พรุ่งนี้หยุดไหมไม่หยุดฮะพรุ่งนี้ไม่หยุด พรุ่งนี้ผมไม่หยุด พรุ่งนี้มาครับคุณครู แอดมินครับมาเอารถ เฮ้ยนี่แท็กซี่เหรอเนี่ย
โลเลยครับ
มึงใครเนี่ยแท็กซี่เหรอ
ใช่ครับ
โดนแบนเรื่องอะไรเนี่ย
ผมโดนแบนเรื่องหมอดำครับเรียกแล้วไม่มาครับ
<laughs> หมายถึงเรียกไม่มาคืออะไรวะ
คือพี่โคเขาบอกเขาเรียกผมมาประกาศเรียกผมในเมือง แต่ผมไม่เห็นที่เขาประกาศอะแล้วผมก็เลยโดนใบด้วย
แล้วไปทำอะไรถึงเขาเรียกว่าหมอดำอ่ะ
ตอนนั้นมันมี story ที่เลเบลครับ แล้วผมก็ใส่เกาะตัวของผมไป แล้วผมบอกหมอยศใหญ่ว่า ผมขอเหล็กกับไอ้นี่คืนหน่อยเพราะผมจะออกหมอพอดีครับ แล้วเหมือนว่าเขาไม่ได้จดลง ผมก็เลยกลายเป็นว่าขโมยของในตู้
มีหานไหมหนุ่ม
ไม่มีเลยครับ ผมรอรถพี่ทักลี่มาตั้งแต่เช้าครับ
ใช่เหรอเราต้อง ไอ้เฮียกูโดนระงับไอ้สัส ไอ้เฮียกูโดนระงับ แอดมินเรียกแอดมินให้หน่อย
ฮัลโหลครับ
เย้เจ๊แอคจังไงเฮียนครบ้านเฮ้ยไอ้แก๊งนั้นไอ้มันตีกับมึงมันบอกคนน่าเบื่อเลยพวกมึงอยู่แต่บ้านน่ะไอ้เฮียพวกกระจอกไอ้สัตว์ไม่น่าแก๊งที่อยู่มานานนะมันบอกงี้เว้ย มึงตีกับแก๊งอะไรนะไอ้แก๊งอะไรนะ
อินเวดนะ
เออมันบอกว่ามึงอะโคตรกระจอกเลยอะแบบอยู่แต่บ้านอะตอนกูขับรถผ่านเมื่อวานเนี่ยกูถามมันอะ มึงยังไม่เลิกแบบเล่นไลน์ห้องนงห้องน้ำอีกเหรอไอ้บุญส่งไม่ได้สอนพวกมึงเหรอเนี่ย เลิกได้แล้วนะไลน์ห้องนงห้องน้ำไลน์ห้องนอนอะไอ้เหี้ย
อันนี้มันพูดใช่ไหมลุง
มันพูดจริงไปถามมันได้เลย มันพูดจริง กูอาจจะใส่ไข่ไปสัก10 เปอร์อะแต่ว่าที่กูพูดมาคือเรื่องจริงเรื่องที่มึงแบบอยู่แต่บ้านอะ
อย่างว่าแบบเขาเต็มสล็อตอ่ะเนาะเขาพร้อมขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วอ่ะอินเวดอ่ะ
ใช่เหรอมึงก็ไม่เต็มสล็อตเหมือนเขาอ่ะไอ้เหี้ย
คนผมมีเท่านี้ลุง
มึงก็รับเพิ่มสิอย่างโง่ อันนี้ใครเนี่ยไอโคเหรอ
ครับ
เอ้ยลองแทงหน่อยได้ปะ กูตัวบั๊กหรือเปล่าไม่รู้อะ ลองแทงหน่อยได้ปะ ลองแทงให้หน่อยลองแทงให้หน่อย อุ้ยสนับบอยสัตว์แรงจังอะ จะตายแล้วเอาลองอีกทีอีกที อีกทีบักปะ <laughs> เฮ้ยจะสนับบวกเคี้ยอะไรแรงจังไอ้สัตว์ กูไม่ชุบละไอ้เหี้ย หิวด้วยครับ สนับบวกอะไรอะทำไมแรงจังอะ
หวัดดีครับ
บวก6ครับ
ขอฮิวหน่อยครับ เลข15มาเอารถครับ
ผมคุยกับรองไว้แล้วรองบอกว่าต่อคิวเข้าอูอยู่ครับ
โอ้ยเฮีย น่ะเขาไม่ได้รถแท็กซี่เลย เฮ้ยนครบูดมีอาหารไหมครับขออาหารหน่อยดี1581ครับ
มันต้องเรียกสายมาสิ
เปล่าเลยนะครับลุง
1581ครับ ขอบคุณครับ สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
อยู่ประเทศต้องนานแล้วอ่ะสู้ให้ได้สักแก๊งหน่อยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะได้ภาคภูมิใจในตัวพวกมึงหน่อยทั้งนิดนึงก็ยังดีอ่ะเอ้ยเฮียนี่นครบาลนะเคยตีกับ JK อย่างเงี้ยชนะเขาบ้างเฮ้ยไอ้เฮียอยู่ประเทศต้องนานแล้วอยู่นานกับเขาอีกสู้ๆ อย่าจ่ายบินกันไอ้สัตว์
ซับแล้วนะหายไปนาน
เฮ้ยใครขับรถชนผมอ่ะขอกล่องซ่อมหน่อย
ตำรวจครับ
ใครขับรถชนผมอะครับคันเนี้ยขอกล่องซ่อมหน่อยสิ
ครับผมชนเหรอครับ
ใช่ครับ1581ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้เกินไปแล้วตำรวจมันให้จ่ายบินอย่างเงี้ย
ตำรวจครับ
ครับ
ขอมือถือนะครับโดนจับอุ้มครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับทีละคนนะ คุณผู้หญิงกระเป๋าเลยครับ คุณผู้หญิงกระเป๋าอะไรครับ อ๋อ
ถ้าไม่ได้จ่ายบินนี่จะคือเราจะเบิกรถได้ปะ
เดือนแล้วอ่ะ
มันน้องผมโดนมันทำอะไรไม่ได้โทรศัพท์มือถืออะไรก็โทรไม่ได้เลย
แล้วเบิกรถได้ปะ
อันนี้เบิกรถไม่ชัวร์ครับ
เบิกรถได้ครับเบิกรถได้
เบิกรถได้ใช่ไหม
ได้แชทโปรทวิตไปหน่อยครับ
อ๋อ
ครับ
ผมครับ ใช่ครับ
เออพวกไอ้เซิร์ฟมันจ่ายบินบ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ไอ้เซิร์ฟมันไม่ได้ใช้โทรศัพท์อยู่แล้วนี่ ถ้าเบิกรถไม่ได้อะผมว่าจะทำให้คนจ่ายเว้ย แต่แค่โทรศัพท์อะผมมองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่อะ แน่ไอ้สัสกล่องซ่อมเลยไอ้เหี้ยเพิ่งซ่อมมาเนี่ย
เดี๋ยวผมไปซื้อให้เดี๋ยวผมซื้อให้ครับลุง
มาเยอะ เฮ้ยใครวะเนี่ย
ลุงโอที
ย่อ ไม่เคยอยู่ในวอลเลยเหรอ
เฮ้ยผมเจอตำรวจสี่ประตูพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวมาครับตำรวจเดี๋ยวมาครับ
โอเคกำลังเปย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 
ไม่นานลีนะไม่นานลีนะเราอย่าเพิ่งอย่าแบบ วนแถวบ้านก็ได้นะจะลีแล้ว
อยู่ร้านเกมไหนไอ้บ๊อบถึงไหนแล้ว
ไปกำลังไป บาคาร่าเก่า ใหม่อะที่โพใหม่อะ
ตรงไหนไว้
นาทีลีนะครับ
ผมรอบ้านแล้วนะผมรอบ้านแล้วนะ
ริมเลริมเลไปไหนริมเลไปไหน
ปั๊บริมเลพี่ไปทางเส้นโพเล็ก
แน่นอนกลับบ้านแน่นอนกูเนื้อไปช่วยกูเนื้อไปช่วย
ไปทันไปทันไปทัน
เจ้าจัดอ่ะรถผมรถกบอ่ะ
ไม่ไปไหนแล้วไปทางไหนตรงไปเรื่อยๆเลยป่ะ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วแล้วแล้วกำลังไปกำลังไป
บ้านเลยกลับบ้านเรา
400
มาครับ
ไปเวยาวเลยครับไปเวยาว
เออรถกูจูนใหม่รถกูจูนใหม่400
ตามไป
ผมมาแล้วพี่
ผม200พี่
ไปทางบ้านไหนไปทางบ้านไหน
บ้านดีเขตเลยพี่บ้านเป็ดบ้านเป็ด
ตามแล้วตามแล้วเห็นพวกมึงแล้วเห็นพวกมึงแล้ว400 400วิ่งอยู่400ตอนเนี้ย
เร็วเร็วเลยกูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยมันจะรีแล้วกูจะรีแล้ว
บ้านเลยใครอุ้มอยู่กลับบ้านเลยครับ
กลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วคันไหนคันไหนมันคันไหน
คันดำสี่ประตูพี่เลยเบรกเลยเบรก
เฮ้ยอย่าบังเลนกูหน่อย
ซ้ายหลบซ้ายพี่ไปขวา
เจ๊มาบ้านเก็บรถหน่อย
รู้ว่าหายแล้วตามทางไปเลย
จะไปบ้านไม่ใช่บ้าน
จะกลับบ้าน
อะไรนะไอ้โฟก
มาเก็บรถไอ้นี่หน่อย500 โลอ่ะ
ไม่ไปบ้านไอ้บ๊อบ
อะไรพี่
ต้องตามแล้วน่าจะไปขวา ไอ้บ๊อบระเบิดตายไอ้บ๊อบ
น่าจะกูเก็บเอง
ไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ย
แล้วครับเดี๋ยวชุบต่อให้ครับ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่มีห่อปะ ห่อธรรมดาห่อเป๊ะ
ไม่มีนะครับลุง
งั้นชุบมัน ไปแล้วกันจัดเซิร์ฟจะรี ถามสี่ชีวิตจริงอยากเร็วเท่าเนี้ยอยากแรงเท่าเนี้ยเดี๋ยวบอกพี่อ๋อมันดูแล้วจับจังหวะถูกป่ะว่าเอาแรงขนาดเนี้ย แล้วก็แช่ได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เลี้ยวคมๆแบบเนี้ยเนี่ยแบบขับอยู่บนถนนแล้วเลี้ยวอย่างเงี้ยได้อะ แล้วความเร็วขนาดเนี้ยเข้าโค้งเนี้ยอย่างเงี้ยเลี้ยวอย่างเงี้ยเลยนะ แล้วก็เฉียดเสา เนี่ยแล้วขับเงี้ยแล้วก็เฉียด แล้วก็เลี้ยวอย่างเงี้ยเลย แล้วก็แบบนี้ด้วยเนี่ยขับแบบนี้ด้วยเนี่ยแบบนี้ด้วย แล้วก็เบรกได้แบบนี้ด้วยนะ
เขาเอาไปพูดไม่เดี๋ยวเขาก็เอาไปพูดโอ้โหไอ้เฮียนี่กูไปมาฟรีเมื่อคืน
ซองไม่ค่อยเข้าดีหาแบบพวก
เฮียแม่งพากูไปเสร็จกูไปนอนนี่อ่ะ
อ้าวมันอายเขาอย่าลำการมันอายเขา เจ๊มันอายเขาอย่าลำการ
อะไรมึงไปชนะไฟชนะเหรอ ไอ้ตี
มันหลุด
ยา
เจอตัวหลุดครับลุง
เก็บตัวหลุดเรื่อยๆ
อายเขาเป็นไงลุงจะไม่กล้าแจก
มาแจกครับลุง
ลุงเรื่องอะไรครับ
เลข158
เจอกันหลังเลครับ
ไอ้ตีไป
จำเวลาด้วยนะ
ไอ้ตีไปก่อนเซิร์ฟเปิดไปว่าไปว่า
ดีอยากเล่นนะอยากเล่นนะอันนี้จริง
Channel switched.
Sound microphone activated.
อุ้ยขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ สุดหรอ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่